มามึง นับลง ว้าวว้าว
หาเจ้าไทย
นี่วันนี้เราเข้า นะมานี่มา มามีมา นี่ มาขึ้นมา มา มาเร็ว มาอยู่มา มา มาอยู่มา มาอยู่มา มา มาอยู่มา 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 นี่ มามีมา มา มามีมา นี่ มามีมา มา มาขึ้นมา มา มาเร็ว มา มาเร็วมา มา มาเร็วมา มา มาเร็วมา มา ยุ้ย มา มาเร็ว มามีมา มา มามีมา นี่มา ยุ้ยเอา ยุ้ย ยุ้ย
โอ้โหจะไม่เลี้ยงยุงเลยเนี่ย
พ่อทุกกับพี่นะครับทุกกับเบียร์เลย มาทำงานอยู่มาทำงานอยู่กับเบียร์เลย
โอเคครับ ขอบคุณแอดมินโอ๊ตนะครับ
ขอบคุณแอดมินโอ๊ตนะครับขอบคุณครับ สุดยอดสุดยอด
นี่ต้องได้ค่าเหนื่อยแล้วล่ะ
เป็นงานเป็นงานเลยนะครับเนี่ย แล้วนี่ปีก็คืออยู่เนี่ยครับเนาะ
มียุงหลุมกันนี่ยุงนักขนาดเดี๋ยวนี้
ปล่อยไปเลย มีซอสเฟี้ยวความยานยุงเหรอบอกอ๋อเอา อ๋อไม่ฉีดนะ ไม่ฉีดไปได้นะ ต้องเข้าแหละซอสเฟี้ยวเนี่ย
ตีเป็นยุง
เพราะว่ามีกับจุ้ยเข้าป่าบ่อยช่วงนี้
เนื้อซื้อมาแจก
ของนี่ของผมเอง
กรอบกันไหมล่ะ
ผมไม่ได้เปิด
นี่แค่เห็น
สวัสดีครับแม่ๆครับต้องขอบคุณแอดมี่กับแอดยุ้ยนะครับพาเพลินเลยวันนี้ พาเข้าป่าเลย
อันนี้มี
มีลูกชายมาด้วยครับอูแมงบงด้วย
ดูเป็นยัง
ไปหันเขาสะดุ้ง
อย่าทำมัน
มัน
บอกกัน
บักขันเหรอ
มองกัน
เนี่ยเดี๋ยวยกขาลบ เถาวันนี้รักกัน อยู่ไหนล่ะครับอ๋อที่นี่ นี่ต้องมาเกี่ยวโอ้ย ชิวๆเลยเนาะ สบายเลย เขาทาเก๋าเขาทาเก๋า
ไม่ทันละ
อุ้ยหาง
แต่รู้บางเฟรมนะ
ขนหัวลงเลย
น้องหาง
อ่านเมนสิอ่านเมน
อ่านเมนครับอ่านเมน
ช่วงอ่านเมน
สวัสดีครับคอร์เนอร์ไม่ใช่คอร์เนอร์ครับ <laughs> แอดมินจำทางกลับได้ไหมได้ครับ
ช่วงพิมพ์มาร้อยอ่านแค่หนึ่ง
ขอบคุณพ่อโอ๊ตค่ะ
ที่นี่กินว่านไปเลยนะ
สวัสดีค่ะแอดสองหนุ่มรอของศูนย์พาเกาะหลังพี่โอ๊ต ขอบคุณคุณชุติมนต์ครับชี้แต่ชีวะเข้าปากเลย <laughs> คิวคือ
แต่นุกจะกินว่านไหม
สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีวันหยุดนะครับ วันนี้ก็ แอดมี่แอดยุย พาเพลิน เปิดไลฟ์มาโดยการ เห็นแต่หัวเลย
ฮะ ไปก่อนก็ได้นะพี่โอ๊ตเดี๋ยวเราเดินนั่นก็ได้เดี๋ยวจะอยู่นี่สักกำ
ฮะ
มันเจ้าแก
เดี๋ยวมีใครอยู่ที่บ้าง รับนี่แหละ โอเค
ช่วงอ่านเม้นต์
ช่วงแอนเมนมาแล้ว เดี๋ยวสุดยอด
ได้ไหนพี่โอ๊ตเดี๋ยวเราเดิน
อันนี้ก็จะเป็นเข้าป่ามา โอ้นี่ไม่
ไม่อะไรไม่หยัง
โอ้โห ดูจากหลังของดัมมี่กับยุ้ยนี่คนละอย่างเนาะ ยุ้ยนี่หลังจะมีอะไรตลอดเลย อุ้ยเรียบร้อยนะครับหนึ่งที เราต้อง
ไปดูยุ้ยเจริญอาหารตรงนี้บ้าง
ไลฟ์สบายสบายดูแล้วมีความสุขมากค่ะ ครับก็ พยายามครับพยายามคิดคอนเทนต์ครับ <laughs> พอดีดิวกับพี่โอ๊ตได้ก็เลยจัดเลย <laughs> พี่โอ๊ตกับลุงหลัด เขาโอเคเราก็จัดเลย โอ้ลุงรัดพอลุงรัดเนาะลุงรัด ดึงนั่นมาเลยอ่ะ
กินบ้านนะ
ลุงรัดครับอันนี้ยุ้ยดัมมี่นี่ก็ตึงไปไหนครับก็อยู่บริเวณเนี่ยเลยครับ
อยู่เนี่ย ครึ่งวัน
ครึ่งวันเลยใช่ไหมครับ
อาหารโปรดเนี่ย
อาหารโปรดคือ
อาหารธรรมชาติ
ธรรมชาติ ฟังแล้วสบายสบายจริงๆ มีผีเสื้อด้วย น้ำมี่น้ำมี่ แสนรู้แสนรู้ แสนรู้แสนรู้ไปแล้วไปแล้วไปหายุ้ยละ
นี่มีบาร์โค้ดอยู่ที่ตูดอู้เกือบไปละ <laughs> พิว
อุ้ย ระวังระวังหางด้วยนะฮะ เมื่อกี้ผมก็หวิดไปนิดนึง
พิว วิด
ระวังหางด้วยเพราะเข้าป่าจะแคบนิดนึง ไลฟ์วันเสาร์สนุกมากเลยมีแอดมินรับเชิญเซอร์ไพรส์ด้วย
อีมินโอน
โอ้แอดมินโอดสุดยอดจริงๆเป็นงานมากครับหมุนกล้องไปหมุนกล้องมา ไปเยี่ยมมูทูบ้างนะคะมูทูก็คิดถึงพี่ควานโอ๊ตเหมือนกัน วันนั้นพี่โอ๊ตก็ไปหาครับไปหาอยู่นะ
นี่ก่อเท้าเอาตรงนี้เอาสดลงมาเลยอ่ะ
อันนี้อาคารกัลยาหรือเปล่า อันนี้อาคารกัลยา
อันนี้โค้งอันตราย
อันนี้โค้งอันตรายอันนี้อาคารกัลยา
ทางภรรยาอยู่ปุ่น
เราต้องพูดคือเป็นโรงพยาบาลแล้วมันก็
เนี่ยรัดเนี่ย
อยู่ปุ่น
เห็นไหม
ดังนั้น
น่าจะออกกำลังอ่ะ
พี่โอถือไม้หน้าสามมาไหมครับ ผมไม่ได้ทำอะไรผิดนะ ถือไม้หน้าสามมาแล้ว
ทำงานประดิษฐ์เป็นผมก็
ไม้สักดังไฟ
ดังไฟ
ก่อไฟ ไล่ยุง
สวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีวันหยุดสุด วันหยุดนะครับ <laughs> โอ้ได้ยินเสียงกาด้วย อันนี้เสียงผมเองนะครับ เฮ้
เฮ้เฮ้
ยุงเยอะกว่าครับยุงรัด
เยอะ
เยอะอยู่เนาะ
น้ำได้ว่าแสนโล
ช่วงนี้ก็คือจะเข้าป่าตลอดเลยครับเนาะ
ใช่ครับ
จนถึงเที่ยงเลยเนาะ แล้ว
11 โมงก็กลับ
11 โมงก็กลับไปที่จุดโชว์ตัวเนาะ ลานชมช้าง เอสขาซูมล่องก้น น้องมี่หน่อยค่ะ มาพี่ตายมา
ซึมร่องก้น
ขอบคุณครับ ทำเสียง มี่เหมือนน้องเดียทีค่ะ พี่ต่ายต้องทำก่อน
ไม่กล้าทำมันเดี๋ยวยุ้ยวิ่งมา
พี่ต่ายครับ เดี๋ยวยุ้ยคิดว่าเฮ้ยมี่เป็นไรอ่ะ ไปทำอะไรหรือเปล่า
เดี๋ยวต้องอยู่ใกล้ๆ
ยุ้ยนี่เป็นห่วงมี่มากเลยนะ เป็นห่วงหรืออิจฉาก็ไม่รู้เหมือนกันเวลามีคนมาแบบมาหาแสนรู้นี่แบบยุ้ยต้องมาละ
ซูมใกล้กว่านี้ไม่ได้นะครับเดี๋ยวโดนหางฟาด
ทำมา ระวังหางเลยนะครับแอดตาย เพราะเมื่อกี้ผมบิดโดนไปละ
หวิดโดนแปลว่าเกือบจะโดน
เกือบ
หวิดโดน
บิดโดนบิดโดนคือโดรน แต่เมื่อกี้นี่ภาพเมื่อกี้ที่อยู่บนคอคือแบบเหมือนโดรนเลยนะที่พี่โอ๊ต บิดเขาเรียกว่าอะไรแผนกล้องไปแผนกล้องมา มุมสูงมุมสูง
อ๋อพี่โอดดังไฟเอา
ได้เหรอ <laughs>
จอด
วันนี้เราจะนอนในที่นี้นะครับ พบกับ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรไลฟ์แบบอะไรนะเข้าป่าใช่ไหม เข้าป่าหาเห็ด นี่คือวิถีชีวิตนะครับ การเลี้ยงช้าง อยู่ในป่าพี่ควานก็จะ ต้องอาศัยอยู่ที่นี่
อันนี้แมงมันก็ผมเด็กไอ้มุน
ขันไง
มันก็เรียกว่าแมงมัน
อันนี้คือที่พักของควานเนาะ
นี่ก็แขวนเป๊เนาะ
ต้องห่มควัน มีไก่ก็ มีไก่ก็ย่างไก่อะ
ทำไม
นอกห้องหน่อยนี่เนาะหรือบรรยากาศเนาะ
นี่นะ
บรรยากาศยุงแหมเลย แต่มีควันแล้วโอเคอยู่ โอเคขอบคุณครับพี่โอ๊ตครับโอ้โหไม่คิดไม่ฝันเลย
ขอบคุณ
จะกังผมนี่ กังนี่ไก่นี่ไงวะ
มาอันกะ นะ
ฮะ
อันมัดนี่มัดก็ไหลเลย
นี่นะหม้อ
อ้อมไผ่เลย
ยุงมาครบควัน
เดี๋ยว ยุงไงเจ้าแม่เขาแค่เงินเดี๋ยวมือตุ้มน่ะ
โอ้ไปเปลี่ยนเป็นเตียวเงาป่ะ
เนี่ย FC บอกพี่โอ๊ตเป็นคนดังนะ
ดังไฟ
ดังไฟ แฮ่ โอ้พระเจ้า เราเจอช้างใหญ่ เธอดูนั่นสิแอดกระต่าย
โอ้มีแต่แมงบ้ง
แมงบงเยอะมากเลยโอ้พระเจ้า
แมงบ้งคือตัวบุ้ง
โอ้พระเจ้าให้ตายสิ นี่มันช้าง ที่สวยที่สุด ซูมเข้าไปในดวงตาได้ไหม
คุณฟัน
ลุงหลัดก็ร้องเพลงอยู่ข้างบนนะฮะตอนนี้อารมณ์ดีมาก
ตอนนี้สองเชือกนี้กลายเป็นแก๊งถางป่านะครับ <laughs> ก็มานี่
โห นี่ฮะ
เดี๋ยว FC ขนลุก
โว้วโว้ว
บางคนเขากลัวแล้วเขาจะ
กะ
<laughs> แม่นแบบกลัวแล้ว
แต่กะ
อะไรอย่างก็
เฮ้ย เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เราได้ยินเสียงอีกา
แถวนี้ไม่มีตัวทากเนาะ
ไม่มีครับ
นึกถึงที่จองคาเลนโดนนะ
อ๋อตีทอเตียวนั่น พี่จอ พี่จอง พี่จองเป็นไร นี่ลุงรัตหน่อยลุงรัต ตามติดชีวิตลุงรัตกะ ไป
ยกสักแปดเกิงไปหา อู้กินหน่อไม้อู้ได้หน่อไม้ด้วยโอ้
โอ้โหยุ้ยหากินเก่งมากเลยอ่ะ เจอหน่อไม้หวานด้วย
เซ็ตหน่อไม้
เดี๋ยวเราไปหาให้ยุ้ยหาให้แสนรู้ไหม
เซ็ตฉัน อร่อย
ยุ้ยเก่งมากเลยอ่ะโอ้โห หาหน่อไม้กินเองได้ นี่มาดูวิถีชีวิตหน่อยพี่ตาย
นะกำลังเดินไป
มาดูลุงหลัดหน่อย
โอ้โอ้โอ้สลับเลนพิษ
มานี่หน่อยมานี่หน่อย มานี่หน่อยจ้า
เขาเรียกว่าหนออะไร
ฟาง
ของแท้นี่ของแท้
มันไม่ฟาง
นี่เราเข้ามาในป่าลึกนะครับประมาณ10 กว่ากิโลนะครับ ไม่ใช่นะครับผมล้อเล่นครับ
โอ้ผมมีเสียงกระใจไหมเลยนี่
นี่ฮะไว้ตอนนี้เลยเอาหัวมุดเข้าไปท่านเลยครับผม
โอ้ด้วยกัน
ไปยืนบนกันลูก
<laughs> อุ้ย
ฟัง
ยุ้ยหากินเก่งมากเลยดูดิ ดูโอ้โหได้ยินเสียงครก
เยอะนอนเงาอะไรเยอะ
ฮะ
ได้ของดีอ่ะยุ่ยอ่ะ
เดี๋ยวจะไปซ่อนให้แสนลูกกัน
ยุ่ยได้ของดีอ่ะ
เอหมูนี่เอาหมดแล้วก้า
เนี่ย
งอ
อ๋อนอนอะไรวะแก
โอ้โห
มาแต่เอาไปเลยแล้วยุ้ยเจออยู่เนาะ
มันนอช้าง
อ๋อ หากินเก่งจ้ะ นี่เสียงกาเหรอ
อืม
อันนี้เราจะเอาไป กินเองนะครับ ใช่ไหม
เอา ไปดองเอาไปแกง
เอาไปแกงนะฮะ แกงไส้ครับ
แกงใส่น้ำปู
ใช้น้ำปูกะ
แกงไส้น้ำปู สุดยอดจริงๆ วิถีชีวิต วิถีควานวิถีช้าง วิถีธรรมชาตินี่
ได้ละสองหัว ได้เป็นหนึ่งขาบ
หนูได้หมดแล้วไป
แถวนี้
ยุย
แถวนี้ยุงลายป่าเยอะ คอมเมนต์ ไปทางไหนบ้างคอมเมนต์
คอมเมนต์ ไปในทิศทาง
หิวเหมือนกัน
แกงใส่น้ำปู แกงใส่น้ำปูเหมาะ <laughs> คอมเมนต์
เอาไปต่ำก็ได้
เอาไปต่ำมาไว้ลุงหลัดเก่งมากน้องน้ำมี่ได้กินไหมหน่อไม้หวานๆ พี่โอ๊ตไปหามาให้อยู่บ้างครับ นี่ยุ้ยเนาะยุ้ย
เดี๋ยวประมาณ8:30เราไปหาพี่ทุกันดีกว่า
โอ้ โอ้ โอ้พระเจ้าแม่สาวน้อย สันรู้ ได้กินนอกก็ ลงเรืออยู่ท่านก็จะลงเรือก็
แต่รู้กินอะไรอยู่จ้าจะกินนอแล้วน่ะ เอาไงเอา
ได้ก็กินก่อนนี่ สันรู้
อันนั้นขี้สากของยุ้ยแหละ
เอามากิน
เอาอะไรมาให้ไม่รู้
อันนั้นล้ำกว่าอันนั้นหวาน ไปหาที่ไหนให้ได้เนี่ย สวัสดีทุกท่านนะครับ
ซูมออกจากตรงนี้ไป
สวัสดีแม่ๆทุกท่านเลย ฮะ
ตรงนี้ก็คือหลังลานแสดงนั่นเอง
ใช่ตรงนี้ก็คือหลังลานแสดง
ป่าหลังลานแสดง
สวัสดีทุกท่านนะครับ768คนนะครับ ขอบคุณที่มารับชมรับฟังกันนะครับรับฟัง <laughs> ไม่เคยได้พูดเลย
แสนรู้ไปหาอะไรกินต่อแล้ว
ไลฟ์แบบนี้ดีนะคะธรรมชาติดี ธรรมชาติจริงๆเลย ดีที่พกซอสเฟียวมาด้วย นี่ไง เจอหมวกตก
อ่าน
เกือบไปแล้ว
เอาเน็บลึกๆหน่อย
หมวกเกือบหายอีกแล้ว
เอาเน็บลึกๆหน่อยจะไปปล่อยท้ายออกมามันจะกล้อง
นั่น ร้องเพลงตัว เฮ้ยโอ้มีสาวน้อยเราเจอเด็กป่าครับเราเจอเด็กป่า กำลังหาหน่อไม้อยู่ไปให้พ่อของเขา แต่ดูสิเธอช่าง เขาช่างเดินย่องย่อง <laughs> เราจะต้องไปหาเขาหรือเปล่า
นอซางนี่ต้องต้มกันเหรอ
ฮะ
ต้องต้ม
มันก็หวานนะเนาะ
อยากกินอย่างก็นอ หน่อยก็นอหุ่นไฟหน่อยอ่ะ
เดี๋ยวนี้สองหนุ่มคุยเก่งขึ้นวันนี้เป็นสาวน้อยบ้านไพร แอคต่อแอคตายวันนี้พาลุยดีค่ะชอบบรรยากาศวันนี้เด็กปลาแบรก่อ ใครอะ แบรอดิสา
ฮะ
ใครไม่รู้แบรอะไรอ่านว่าอะไรแบร อ๋อรู้ละ กิวอะไรนะใครนะ ที่
กิวแบกอะ
รายการกิวแบร์กิวแบร์
แบกิวแบกิว
แบร์กิวแบร์กิวอันนี้แบร์ก่อโอเค เพิ่งเข้าใจนะฮะ
แบกิว เห็นอีพีที่มันไปอย่างก็ไปกินอูดกินเนี่ยนะ
กินหนอน โอ้อันนั้น แต่ถ้าไม่มีอะไรกินก็ต้องกินนะ ถ้าตามสารคดีของเขา
บัดเดียวบะหันนะเนาะ
ลูกใครคะของแอดก่อหรือควานโอดลูกพี่ควานโอดครับ
ชื่อน้องอาร์ม
ชื่อน้องแอมนี่
เป็นเซลล์อีว่ะ เป็นเซลล์ใกล้ๆกับน้องปอลูกพี่ปิว
เป็นเพื่อนกับน้องป๋อลูกพี่ปิวนะครับ น้องแอมลูกพี่โอ๊ตครับ Morning ครับคุณทิตินัน ยุ้ยอยู่ใกล้ๆครับอยู่
อยู่ข้างหลังเรา
ไหนอ่ะอ๋อนู่นละอยู่ด้านซ้ายอยู่ข้างหลังนู่นนะครับ ยุ้ยนี่จะสายลุยหน่อยครับ นี่ ไม่รู้เห็นเปล่า แบกอ แบกิวกับแบกอแบตายด้วยฮะแบตายแบกอ
โอ้ ยังบอกเข้าละ
โอเคเราค่อยๆเดินไปหาพี่อ้วนแล้วก็จะลงแล้วเนาะเดี๋ยวเราไปหามุทุนะครับ มุทุราชาของเรา
แสนรู้กินต่อไปก่อนนะจ๊ะ
ให้แสนรู้แบบชื่นชมธรรมชาติก่อน โอ้โหหักละหักไหมหักปะ ไม่หัก
อ๋อ
<laughs> ไป
เอาโตเข้าไปเอาโตโต
โอ้โห
บุญเอามา
อ๋อเต้นโชว์เต้นโชว์
ขันขันเป็นขัน
อ๋อคัน ไป
มาตามมา
อ่ะมีเข้าล่ะ มีกินเตี่ย โอ้ เพิ่งพี่โอนใจละ อ๋อโอเค ลงได้เดี๋ยวผมจะไปนะ ครับ เจอกันเจอกัน เจอกันไหม ไป
โอด
แบตายแบตาย
โอดไปไหนนะพี่โอด
โตโคเดอะซีรีส์ เดี๋ยว
เดี๋ยวกันจำ